Amarinbooks Podcast.
อาทิตย์ละเล่ม Podcast เล่มนั้นก็ดี เล่มนี้ก็น่าสนใจ แนะนำหนังสือน่าอ่านประจำสัปดาห์กับผม อาทิตย์ ธรรมชาติ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการอาทิตย์ละเล่ม Podcast นะครับ สัปดาห์นี้ครับมากับหนังสือหนึ่งเล่มที่ผมรักมันมากเลยนะ ผมเคยอ่านมันเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วครับ เป็นปกเวอร์ชั่นแพลวสำนักพิมพ์ วันนี้สำนักพิมพ์พิโคโลนะฮะ เอากลับมาตีพิมพ์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนปกสวยงามเหมาะสมกับยุคสมัยนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าโตเกียวทาวเวอร์ครับ แม่กับผมและพ่อในบางครั้งคราวนะครับ เล่มนี้นะฮะ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้อ่านแล้วแหละ เพราะว่ามันตีพิมพ์ในเมืองไทยก่อนหน้านี้มาถึง เก้า ครั้งนะฮะ ปัจจุบันนี้ตีพิมพ์ครั้งที่สิบนะครับ เป็นเรื่องราวความประทับใจของความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก และก็พ่อในบางครั้งนะฮะ รวมถึงผู้คนรายรอบที่เปลี่ยนผ่านสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตของตัวเอก และก็ของครอบครัวของเขานะฮะ เรื่องนี้เขียนโดยลิลลี่แฟรงกี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณฟังจากชื่ออย่างเดียวไม่ได้รู้background ปูมหลังมาอาจจะเข้าใจว่าเป็นงานที่เขียนโดยชาวต่างชาติตะวันตกก็ว่ากันไปนะฮะ แต่จริงๆแล้วลิลลี่แฟรงกี้เนี่ยเป็นนามปากกาครับของนาคางาวะมาซายะ เขาเนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกในชีวิตครับ โดย based on จากเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวเขาเองกับผู้เป็นแม่ แล้วก็นำมาเขียนเป็นนิยายขายดีนะครับ ในช่วงที่ตีพิมพ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนนะตีพิมพ์ไปหลายครั้งมากทำยอดเกือบ สาม ล้านเล่มนะฮะ แล้วก็นำไปดัดแปลงเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์นะครับ มี สอง เวอร์ชันด้วยกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมายเลย ตั้งแต่ยุคสมัยที่เป็นวรรณกรรมนะครับ ก็คือได้รับรางวัลทางวรรณกรรมไปแล้ว แล้วก็มาเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์ก็ได้รับรางวัลอีกนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่อยู่ในใจคนญี่ปุ่นอย่างยาวนานต่อเนื่อง แล้วก็ครองใจแฟนๆนักอ่านชาวไทยมาพอสมควรเลยนะครับผม ตัวเรื่องโตเกียวทาวเวอร์แม่กับผมและพ่อในบางครั้งคราวเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านหรือไม่เคยมีbackground ปูมหลังมาก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรู้จักโตเกียวทาวเวอร์อยู่แล้วนะครับ มันเป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ว่าใครไปเยือนกรุงโตเกียวเนี่ยก็จะต้องหาโอกาสไปถ่ายรูปไปแวะเยี่ยมเยียนหรือไปอยู่ในอาณาบริเวณรายรอบนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เราจดจำได้ถึงแท่งเหล็กสูงๆนะฮะแล้วก็เป็นสีขาวสลับแดงนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นเหมือนหอส่งสัญญาณทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุต่างๆ ก็จะมีความสูงที่สูงมากๆ มันเลยโดดเด่นตั้งอยู่กลางใจกลางกรุงโตเกียวเลยนะครับผม ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวพันกับตัวโตเกียวทาวเวอร์ด้วยนะฮะตัวโตเกียวทาวเวอร์ในเรื่องเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ตัวผู้เขียนคือลิลี่แฟรงกี้เนี่ยบอกว่าเป็นใจกลางของโตเกียวในขณะเดียวกันมันก็เป็นใจกลางของความฝันความหวังของผู้คนจากต่างจังหวัดที่อยู่รายรอบในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขาเปรียบในช่วงบทแรกๆเลยตั้งแต่เปิดมาเราจะเห็นได้ว่าผู้เขียนอธิบายว่าตัวโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยเหมือนแกนกลางของลูกข่างนะฮะหน้าที่ของแกนกลางของลูกข่างก็คือหมุนเข้าก็คือพัดพาเอาผู้คนที่กระจัดกระจายกระสานซ่านเซนอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่เมืองหลวงมาตามหาความฝันมาตามหาแรงบันดาลใจมาตามหาเงินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตมาตามหาตัวตนมาปักหลักเพราะคาดหวังว่าที่เนี่ยคือจุดศูนย์รวมของทุกอย่างจุดศูนย์รวมของความเจริญจุดศูนย์รวมของผู้คนนะฮะ แต่ในขณะเดียวกัน ลูกข่างนี้ซึ่งก็หมายถึงแกนกลางของโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยก็พัดพาผู้คนออกไปเช่นกันแต่กระสานซ่านเซนไปตามที่ต่างๆคือเข้ามาด้วยความหวังเข้ามาด้วยความเร็วแต่ในขณะเดียวกันก็ถูกพัดพาออกไปกลับสู่ภูมิลำเนาหรืออาจจะถูกพัดพาหายไปยังตามที่ต่างๆที่เราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าที่สุดแล้วปลายทางของชีวิตนั้นจะไปจบลงตรงไหนนะครับเช่นเดียวกันกับตัวละครในเรื่องฮะตัวละครในเรื่องเนี่ยจริงๆก็มีหลายตัวนะครับแต่ว่าที่เป็นตัวหลักๆจริงๆเหมือนชื่อเรื่องเลยฮะเหมือนชื่อหนังสือเลยก็คือตัวพระเอกก็คือมาคุงนะฮะเขาเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาอย่างที่บอกมีความเกี่ยวพันกับตัวผู้เขียนคือลิลี่แฟรงกี้ด้วยนะครับก็คือเป็นเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กของเขาที่เขียน based on ขึ้นมานะฮะตัวมาคุงเนี่ยเล่าเรื่องแต่เกิดที่จังหวัดฟุกุโอกะนะฮะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเล็กๆที่ใช้คำว่าอบอุ่นก็คงได้ไม่เต็มปากนักนะฮะก็คือมีตัวเขามีคุณแม่มีคุณย่าแล้วก็มีคุณพ่อครอบครัวนี้มีความสัมพันธ์ในแบบที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นหน่อยคุณพ่อเนี่ยก็จะขี้เหล้าแล้วก็มีความติสมีความไม่ค่อยเอาถ่านใช้ชีวิตในแบบที่จะสุดโต่งสุดขั้วตัวมาคุงอาจจะยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าคุณพ่อเขาจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่ทำอะไรมีอาชีพอะไรรู้แต่ว่าเวลาเมากลับมามีบางครั้งถึงขนาดกลับมาแล้วก็วิ่งตามหามาคุงทั้งที่ตัวเองหลับอยู่เพื่อที่จะเอาไก่ปิ้งมาบังคับให้กินในตอนตื่นนอนแบบสลึมสลือในขณะตัวผู้เป็นแม่เนี่ยก็อยู่เคียงข้างเขาโดยที่เป็นเหมือนผู้หญิงญี่ปุ่นในภาพจำของพวกเราฮะที่เขาไม่ค่อยมีปากมีเสียงมากนักก้มหน้าก้มตาทำงานของตัวเองทำหน้าที่ทำบทบาทไปความสัมพันธ์แบบนี้ทำให้ที่สุดแล้วทั้งตัวมาคุงเองแล้วก็ตัวคุณแม่ต้องต้องระหกระเหินเร่ร่อนแยกออกไปจากครอบครัวแยกไปจากผู้เป็นพ่อนะในเรื่องเขาไม่ได้เลิกกันนะครับทั้งตัวคุณพ่อแล้วก็ตัวคุณแม่นะอันนี้ผมเอาเฉพาะแค่ช่วงต้นเพื่อที่ไม่สปอยนะครับเขาก็ไปอยู่ตามที่ต่างๆบางครั้งก็ไปอาศัยอยู่กับคนอื่นให้ลำบากใจในในความรู้สึกที่ต้องไปพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนะฮะหรือว่าไปอยู่ตามโรงเรียนคุณแม่ทำงานแล้วก็อาศัยห้องพักของโรงเรียนแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงลูกชายหรือว่าอาจจะไปอยู่ตามห้องเช่ารูหนูที่ก็ไม่ได้สะดวกสบายมากนักแต่เขาก็ประคับประคองความสัมพันธ์กันมาจนตัวมาคุงเนี่ยก็เติบโตเปลี่ยนผ่าน จากเด็กมาสู่วัยรุ่นสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะฮะจุดนี้เองที่ทำให้เรื่องราวก็คือทำให้ตัวมาคุงเขาไปมีชีวิตของตัวเองใกล้เคียงกับผู้เป็นพ่อที่หนึ่งครั้งที่เขาเคยเติบโตมาหมายถึงตัวผู้เป็นพ่อนะฮะไปใช้ชีวิตที่โตเกียวแล้วก็ระหกระเหเร่ร่อนกลับมาอยู่ที่ฟุกุโอกะแล้ววันหนึ่งมาคุงก็ไปใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับไปอยู่โตเกียวไปทำตามความฝันไปทำตามสิ่งบางอย่างหรือตามโชคชะตาจะพัดไปก็ตามเหมือนลูกแกนลูกข่างที่ดึงตัวมาคุงเข้าไปไม่ต่างจากเด็กต่างจังหวัดทั่วไปที่ต้องประสบพบเจอในยุคนั้นนะครับเล่าก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นยุคสมัยประมาณปีโชวะที่สามสิบถ้าเทียบกับเอ่อเป็นปีคริสตศักราชก็ประมาณปีหนึ่งเก้าห้าห้าในช่วงยุคประมาณสงครามโลกครั้งที่สองหลังๆหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะที่ระเบิดนิวเคลียร์ลงที่นางาซากิแล้วก็ในช่วงที่เป็นการพลิกฟื้นประเทศญี่ปุ่นผู้คนก็ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนต่างๆนานานะครับเลยประกอบเป็นเรื่องนี้ครับโตเกียวทาวเวอร์ขึ้นมาอันนี้คือเรื่องย่อให้เห็นภาพรวมให้เห็นกลิ่นบรรยากาศผมเชื่อว่าคนอ่านหรือคนที่ยังไม่เคยอ่านมาก่อนเนี่ยก็จะได้รับสัมผัสประสบการณ์ความประทับใจในความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะรวมถึงสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของสังคมญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับโอเคจุดนี้ตัวละครเรื่องย่อต่างๆผมเล่าไปแล้วเราได้เห็นมาคุงเราได้เห็นผู้เป็นแม่ซึ่งจริงๆผู้เป็นแม่เนี่ยถ้าเกิดใครมีประสบการณ์กับแม่มากๆอาจจะลิงก์เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันแล้วก็นึกถึงแม่ของตัวเองได้ในขณะเดียวกันผู้เป็นพ่อเนี่ยก็น่าจะตรงกับใจใครหลายๆคนเหมือนกันว่าเออพ่อเราก็ไม่ได้แตกต่างจากนี้มากน้อยขนาด ที่จะนึกภาพไม่ออกหรือไม่เกี่ยวพันกันเลยนะประสบการณ์ร่วมสร้างได้นะครับในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทำให้เรานึกถึงย้อนไปถึงวัยเด็กหรืออาจจะเกี่ยวพันกับความยากลำบากบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยผ่านมานะครับนี่คือตัวละครสามตัวหลักๆนอกจากนี้มีคุณย่ายังมีเพื่อนที่เขาไปเจอที่โตเกียวแล้วก็มีผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหรืออาจจะเป็นลุงป้าน้าอาที่เกี่ยวพันที่เข้ามามีบทบาทในแต่ละช่วงวัยและประสบการณ์มุมมองของเขาที่มีต่อผู้คนเหล่านั้นในแต่ละช่วงอายุก็แตกต่างกันไปบางครั้งมองว่าเป็นที่พึ่งบางครั้งมองว่าเป็นส่วนเกินบางครั้งมองว่าสิ่งนี้คือความหมายของความว่าครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็อัดแน่นอยู่ในเล่มนะครับเป็นงานที่พูดได้ว่าอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์อะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์รวมถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวเรามากขึ้นนะครับนี่คือภาพรวมที่ผมรู้สึกกับเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมชอบมากและผมประทับใจมาโดยตลอดและถ้ามีโอกาสก็จะแนะนำให้กับคนรอบตัวได้อ่านอยู่เสมอนะครับกับโตเกียวทาวเวอร์นะฮะทีนี้ในช่วงท้ายเนี่ยผมอยากจะสรุปสักนิดนึงว่าประเด็นหรือจุดที่ทำให้ผมชื่นชอบในงานนี้นอกเหนือจากที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้างและคิดว่าคุณจะได้อะไรบ้างจากหนังสือเล่มนี้นะที่อยากให้ทุกคนอ่านกันจริงๆนะฮะจุดหนึ่งสำคัญที่สุดเลยที่มันจะกระโดดเด้งออกมาจากโตเกียวทาวเวอร์แม่กับผมและพ่อในบางครั้งคราวเนี่ยที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของความสัมพันธ์นะตัวละครทุกตัวเนี่ยมีชีวิตมีความเป็นมนุษย์สูงมากมีชีวิตของตัวเองมีชีวิตจิตใจ มีการเลือกการเดินการตัดสินใจในแบบที่เราเข้าใจได้และมีเหตุผลรองรับในแบบของเขานะบางครั้งเราอาจจะไม่รู้สึกอินว่าเฮ้ยทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขามีเหตุผลรองรับและความเป็นมนุษย์ที่มันโดดเด่นออกมาในตัวละครแต่ละตัวที่มันปรากฏในเรื่องนี้ทั้งตัวมาคุงเองทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ตัวคุณพ่อเนี่ยมันมีเหตุผลรองรับในแบบของเขาโดยตลอดซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่บางครั้งแน่นเหนียวบางครั้งปลีกห่างบางครั้งกระจัดกระจายแต่มันสัมผัสได้ว่าความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเกี่ยวพันกันในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งโดยตลอดหนีจากกันไม่ขาดนะยกเว้นจะตายจากกันเท่านั้นนะครับผมนี่คือมิติแรกที่ผมชอบมากในงานชุดนี้ก็คือมิติของความสัมพันธ์แล้วก็มิติความเป็นมนุษย์ที่ปรากฏผ่านตัวหนังสือที่เราได้อ่านนะครับในส่วนที่สองเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือผมได้อ่านเวอร์ชั่นที่แปลไทยเนาะตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่ตีพิมพ์ของแพรสำนักพิมพ์แล้วมาจนถึงเวอร์ชันพิโคโลซึ่งก็ใช้สำนวนแปลเดียวกันนะครับใช้สำนวนแปลของคุณทิพวรรณยามาโมโตะภาษาที่ถอดออกมาและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยในสวยงามถ้าใช้คำว่าสั้นสั่นอารมณ์คือไม่ได้เป็นบทบรรยายยาวยืด สามสี่ หน้ากระดาษติดต่อกันแต่ใช้วิธีการเล่าที่มาเป็นชุดข้อมูลประกอบเข้าด้วยกันใส่อารมณ์เข้าไประหว่างบรรทัดมีการเคาะวรรคย่อหน้าต่างๆที่จังหวะนี้เคาะแบบนี้ให้อารมณ์แบบนี้ใส่ตัวหนังสือที่ซื่องามแล้วก็ให้จังหวะที่เหมาะสมอ่ะจุดนี้ทำให้หนังสือเล่มนี้เด่นมากๆแล้วคุณจะอ่านได้แบบที่กระตุกอารมณ์ตลอดเวลารู้สึกได้ถึงแมสเสจที่แทรกอยู่ระหว่างบรรทัดโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาที่พิสดารหรือว่ามีคำศัพท์มีบุพบทมีคำวิเศษมีอะไรที่ประกอบประกอบเข้าไปเพื่อที่จะพยายามขับเน้นความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆหนังสือเล่มนี้ไม่มีสิ่งนั้นเลยฮะมีแต่ความเรียบสั้นง่ายและเข้าใจได้นี่คือจุดที่สองนะครับในขณะที่จุดที่สามเนี่ยเอ่อเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าเป็นความเก่งของตัวผู้เขียนแล้วก็งานในกลุ่มตะวันออกเนี่ยให้สิ่งนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือกลุ่มที่เป็นเรื่องของโครงสร้างสังคมชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองประเทศญี่ปุ่นพลิกฟื้นตัวพยายามอยู่ในช่วงสร้างประเทศใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นการต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็เรื่องของชนชั้นเรื่องของการปากกัดตีนถีบการไปอยู่แม้กระทั่งการไปอยู่ที่โตเกียวที่จะต้องอาศัยห้องเช่าที่เอ่อเป็นห้องเช่าในแบบกระเบียดเกษียณแต่เป็นกระเบียดเกษียณในแบบความเป็นระเบียบวินัยของญี่ปุ่นเขาด้วยนะด้านล่างเป็นลานโบลิ่งด้านบนเป็นห้องก็จะได้ยินเสียงโบลิ่งได้ยินเสียงรถไฟได้ยินเสียงคือความอึกทึกครึกโครมมันมันสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างว่าอ๋อมันคือการเข้ามาของสิ่งบันเทิงที่เพื่อเอาไว้ผ่อนคลายอย่างโบลิ่งแต่ว่ารถไฟที่เป็นเหมือนเส้นเลือดหัวใจสำคัญในการมีชีวิตของคนเหล่านี้ในการสื่อสารเดินทางต่างๆเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันความเข้มข้นของความกดดันในการทำงานนะฮะ หรือว่าวิถีแบบใต้ดินความมืดมิดบางอย่างของสังคมสีเทาๆยากุซ่าอาบอบนวดมาฟงมาเฟียอะไรเงี้ยก็มีสะท้อนให้เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้นอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เห็นสภาพความเป็นอยู่วิถีชีวิตและการเติบโตขึ้นการเปลี่ยนผ่านของช่วงวัยแล้วก็อาจจะได้เห็นชีวิตชนบทก่อนที่จะเข้ามาจนถึงตัวกรุงโตเกียวเนี่ยนะฮะทั้งชุมชนที่เป็นเหมืองถ่านหินชุมชนที่ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ความห่างไกลของพื้นที่อ่ะอืมผมว่าเล่มนี้ชัดนะฮะได้เห็นถ้าเกิดคุณคิดถึงญี่ปุ่นตอนนี้ที่คุณไม่ได้ไปนะคุณอาจจะรู้สึกอินกับเล่มนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันสะท้อนออกมาได้ชัดมากนะครับประเด็นที่สี่เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของการจัดการทางสังคมอ่ะเรื่องของคนชายขอบตัวแกนกลางของโตเกียวทาวเวอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคือมันพัดเข้าแล้วมันพัดออกสิ่งที่ถูกพัดเข้าคือคนชายขอบทั้งหลายเนี่ยที่สถานะทางสังคมเอ่ยหรือว่าความกดดันบีบคั้นทางชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันมันไม่ได้เกิดมาในโลกที่มันอาจจะสมบูรณ์เพียบพร้อมมากนักแล้วเขาก็ต้องฝ่าฟันคาดหวังสรรสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเขาเองเพื่อประกอบตัวตนเป็นอัตลักษณ์ของเขาอ่ะโดยที่อาจจะมีเพียงแค่ที่พึ่งทางใจไม่กี่จุดหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของแม่อะไรเงี้ยครับอืมความเป็นคนชายขอบในเรื่องนี้ค่อนข้างชัดมากๆนะครับแล้วก็ความฝันความหวังสิ่งที่เราหวังไว้สิ่งที่เราฝันไว้มันอาจจะใหญ่เกินตัวเราเราไปคว้ามันไปหยิบจับมันบางครั้งมันอาจจะถึงก็ได้หรือบางครั้งมันอาจจะเหวี่ยงเราออกกลับมาก็ได้เหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็ค่อนข้างเข้มข้นนะฮะและประเด็นสุดท้ายที่ผมโน้ตเอาไว้แล้วผมอยากแบ่งปันแชร์กับพวกคุณก่อนที่พวกคุณจะไปอ่านกันเนี่ยก็คือความสั่นสะเทือนทางอารมณ์ฮะตั้งแต่ต้นเรื่องกลางเรื่องแล้วก็ปลายในช่วงท้ายเนี่ยคุณฟังจากผมเนี่ยอาจจะพอเดาได้ว่าหนังสือเล่มนี้มันพูดถึงเรื่องราวประมาณไหนแล้วมันจะนำไปสู่จุดไหนแต่ผมพูดได้ชัดเจนเลยว่าเมื่อไปถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะต่อให้คุณพอจะเดาได้หรือคุณจะรู้สึกว่ามันน่าจะมาทางนี้แน่ๆแต่มันเอาคุณตายจริงๆผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมอ่านผมอ่านตอนตีสี่กว่าผมจะอ่านจบแล้วผมก็น้ำตาไหลในตอนท้ายใช่ฮะมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันอาจจะไม่ได้พิสดารซับซ้อนแต่มันทำงานกับคนที่อาจจะมีประสบการณ์ร่วมหรืออาจจะไม่มีประสบการณ์ร่วมก็ได้อาจจะมีเรื่องความสัมพันธ์ตัวเองที่เคยคิดถึงในวัยเด็กกับแม่กับพ่อความเป็นคนชายขอบของตัวเองต่างๆนานาเนี่ยมันทำงานกับคุณได้หรือต่อให้คุณไม่มีประสบการณ์ร่วมตัวละครที่มันโลดแล่นอยู่ในนี้มันจะทำงานกับคุณเองโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลิงก์หรือไปเกี่ยวพันมากนักผมเชื่อว่าศักยภาพของหนังสือเล่มนี้ทำได้นะครับและนี่ก็คือห้าประเด็นครับที่มาจากเล่มโตเกียวทาวเวอร์ที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณได้อ่านกันในอาทิตย์ละเล่มนะฮะผมเชื่อว่าถ้าคุณชอบอ่านงานดีๆในแบบที่ใช้เวลานั่งอ่านค่อยๆละเลียดไปไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ปีนกระไดอ่านไม่ได้ต้องใช้ความพยายามมากนักอ่านไปเรื่อยๆทำความรู้จักกับตัวละครทำความรู้จักกับโลกใบหนึ่งที่เป็นโลกที่ถูกแต่งขึ้นมาจากชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ครองใจคนทั้งญี่ปุ่นทั้งคนไทยรวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกที่ซื้อไปแปลเนี่ยนะผมว่าเล่มนี้น่าจะเหมาะกับคุณในวันว่างๆหรือในวันที่อยากจะมีหนังสือเล่มบางๆจริงๆก็ไม่บางนะแต่เล่มขนาดกระทัดรัดติดกระเป๋าไปเนี่ยไปอ่านในทุกๆที่เนี่ยเล่มนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมกับโตเกียวทาวเวอร์แม่กับผมและพ่อในบางครั้งคราวนะฮะส่วนสัปดาห์ถัดไปนะครับอยากให้ผมแนะนำหนังสือเล่มไหนหรือว่า มีอะไรที่อยากจะมาติชมกันบอกกันว่าเอ๊ะประเด็นนี้อยากให้พูดถึงหรือว่าประเด็นนี้ผิดไปข้อมูลไม่ถูกต้องก็สามารถมาแชร์ได้นะครับในทุกช่องทางของ Amarin Book Podcast นะครับ Spotify SoundCloud YouTube Podbean นะฮะหรือในแฟนเพจ Amarin Book Podcast นั่นเองนะครับเราจะมาเจอกันในทุกๆวันอาทิตย์นะฮะช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะฮะในวันที่คิดว่าน่าจะว่างสำหรับคุณเตรียมตัวไปทำงานในวันต่อไปมีหนังสือประจำสัปดาห์ถือไว้ติดมือเอาไว้อ่านอ่านไปเรื่อยสัปดาห์ใหม่เริ่มเล่มใหม่มันก็จะทำให้คุณอ่านหนังสือได้มากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาได้อยู่กับหนังสือที่คุณรักนะผมเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่คือความตั้งใจของเรานะครับผมวันนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ยังมีหนังสือน่าอ่านมากมายหลายหมวดตามความชอบของคุณ ที่สำคัญสะดวกและง่ายในไม่กี่คลิก ที่ amarinbooks ดอท คอม Amarinbooks อยู่กับคุณทุกช่วงชีวิต
มหากาพย์แฟนตาซีแห่งยุคยอดขายกว่า สิบเจ็ด ล้านเล่มทั่วโลกแปลไปแล้ว สามสิบเจ็ด ภาษา ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ Netflix Original และเกมชื่อดังระดับโลกเรื่องราวของ Witcher Geralt และโลกอันแสนโกลาหลที่จะทำให้คนอ่านหายใจไม่ทันในทุกๆบรรทัด The Witcher วันนี้ที่ amarinbooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks